สบายดีพู้แม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและริบต่างประเทศนะและก็บสบายดีพู้แม่พี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยเบอร์สกุสุนสคนนะคือได้มีเอฟซีหนาได้แชร์เรื่องนี้มาจากเพจของอายุอีกแล้วเนาะหาเวียกนักให้ค่อยอีกแล้วพวกแก้วก็ลายเนาะแต่ค่อยกับบปฏิเสธได้ละได้มีทหารเนาะยุดง่ายอยู่ในประเทศเา<ม>ลาวแล้วนะมนุษย์ถ้ำนะคือมาคอมเมนต์นะ บอกว่านี่และพวกสยามกบต่างจากอเมริกาคนนะ่ะมักความวุ่นวายมักให้ทิ่กลุ่มตัวต้านรัฐบาลน,นะประเทศเพื่อนบ้านนะ่ทั้งขเขมรล,ลาวเมียนมาหวันะงทำลายเพื่อนบ้านมาตลอดนะคนพวกนี้นะเบ้าตลอดว่าอันบ่มักความวุ่นวายบ่มักความวุ่นวายแต่สุดท้ายลรหัวหดเขาเป็นคนสร้างขึ้นมาเองได้ความวุ่นวายทุกเมื่อนี่นะ ถ้าเกิดว่าบบอยากให้สร้างความปุ่นบายนะเจ้าก็ต้องเบิงสภาพที่อยู่ในประเทศเจ้าว่ามันเกิดขึ้นพวยังอีกคนที่เขาไปขอรีภัยอยู่ในประเทศไทยสาเหตุมันเกิดขึ้นพวยังนะซึ่งเขาประเทศไทยนะเขามีหน้าที่อันญงหลวงต้องปกป้องกุ้มคนพวกนี้นะเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่เสรีแล้วเขาก็ได้รับมอบหมายจากไอ้ยุโรป ให้เบิงแงงกุ้มคนแล้วนี่นะเขาได้ห้ามมอบหมายมาเขาก็จำเป็นต้องได้เฮ็ดซึ่งเขาค่อนข้างจะเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางที่อยู่ในระแบกเอเชียนะคือกุ่มต่อต้านนะถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งนะถ้ามันดีเบิร์ดไปซะทุกเรื่องบ่มีภัยต่อต้านนะถ้าเกิดประการบริหารประเทศของผู้นํามันดีเนาะปล่อยให้คนอื่นหันวิพาควิจารณได้นะ บอกว่าแต่ว่าลาวขาเขมรเมียนมานะเขาบไปขอรีพไพในประเทศไทยหรอกนะถ้าเกิดว่าเขาสู้อยู่ในเวทีของประเทศตัวเองแล้วมันสู้แบบเซรีนะอย่างที่ปากเอ้ยอันอยู่ในกล่องชสมหัน่าอายประเทศลาวเป็นประเทศที่เซรีให้สิเซรีเพื่อนะ่ะตัวคนประเทศตัวเองบอ่พอยังตัวผู้นําประเทศอื่นอี <laughs> <c oughs> ออกพยายามบ่เคยหวังทําลายเอเชียนะ เ้าเห็นมองไห่ว่าสยามเขาหวังทำลายเอเชียถามเนี่ยนะสยามมแจะให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างโบเสื้อลองเบิ้งไหมแทบกระว่าคนในประเทศเขานี้ต่อต้านกับรัฐบาลเขาเองละนะบุอยากให้เอาคนเข้ามารีพายอยู่ในประเทศเขาเพือจะสร้างความเดือดห้อนให้กับประเทศของเขาแต่เขากเ็เฮ็ดบบได้เพราะว่าอย่างเพราะว่ามันคือหน้าที่ที่อันน่วยงานเขามอบหมายให้มา หนา้นาที่มันกระสำคัญใหญ่หลวงเพราะว่าต้องฮับเอาอคนพงนั่นเข้ามารีภัยก้อนก้อนจะส่งต่อไปประเทศที่สามาลให้ไปรีภยยัยยูพ่ดมันมไม่เรื่องง่ายนะพระเกิดเอาพวกแก้วหันนะบ่จากกับเข่าแบบหู้เรื่องนะนะเปิดอกเปิดใจเห็นบ่ประเทศไทยนะนะเปิดอกเปิดใจให้มีหลายภาคหลายพวกให้มีการทกท่วงเกิดขึ้นนะแต่พวกแก้วไ่ได้เปิดโอกาสให้เขานะ่ะ เขาพยายาความจริงไปพวกแก้วกับบมักนะถ้าเกิดพวกแก้วบมักเป็นจะไรอุ้มหายเขานฉะนั้นแล้วเขาจึงไปรีบไยอยู่ในนั่นเพื่อจะสู้ในเบทีข้างนอกเขาจึงบาสู้เบทีอยู่ในประเทศตัวเองนะแล้วพวกแก้วเลยเนี่ยบมักค,ความบุนบายไปกับไปอยู่ในถ้ำให้มันเล้วซะนะพอลดูนั่นหันบูมมีความบุ่นบายนะไปนอนฟังเสียงนกเสียงกาอยู่ในถ้ำปุ่นไปบางทีนอนเบิ่งอันข้างเขา ห้อยหัวอยู่ในถ้ำคนมันจึงเหมาะสมกับพวกแก้วถ้าเกิดว่าพวกแก้วบ่มากาวามวุ่นวายโลกภายนอกนะมันมีความวุ่นวายทุกประเทศนะทุกประเทศนี่มันคือชีวิตจริงและก็มันเป็นยุคที่มันต้องพัฒนาด้วยคนรุ่นใหม่ตลอดนะถ้าประเทศใดที่ยังยากยึดอํานาจอยู่ในระบอบเก่านะคนรุ่นใหม่มาเขามีคนสลาดขึ้นสลาดขึ้นเขาอยากให้มีการเปลี่ยนระบอบขึ้นนะเพื่อหวังให้ประเทศพัฒนาไปข้างหน้า แต่กุ้มมนุษย์ถ้ำคือพวกแก้วอยากให้แตอยู่ในทรงเก้าแต่พวกแก้วลืมไปว่าพวกแก้วบ่ได้เป็นมนุษย์พันปีมนุษย์มื่นปีนะทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะแต่พวกแก้วอยากยึดอํานาจไว้นะให้เส้นลูกเส้นหลานพวกแก้วอีกซึ่งคนที่เขายู่ในระบอบที่มันถูกกดขี่มาตลอดเขาก็ต้องอยากสู้เป็นธรรมดาได้ ถ้าพวกแก้วคิดว่าโลกภายนอกมันวุ่นวายกับพวกแก้วแหงพุ่นกับเขา้าถ้ำไปนะกลับไปมองเก้ามองที่เจ้าพวกแก้วมาฮั่นนะอันด้งยุ่งไหมในปะให้คนรุ่นไหมมันยู่ปะให้คนรุ่นไมมนหนนไมมันสารต้อมันเฮ็ตโต้นะเบิ้งว่ามันจะแตกต่งกัน,กนลายปันได้นะพวกแก้วบบได้ยู่ฮอดอร่อยปีหรอก ในสิ่งที่พวกเจ้าเห็ดหันมันเห็ดให้ประเทศนั้นทอยหลังลงคลองเศรษฐกิจเอ่ยเงินเฟอ้อเอ่ยนะประเทศที่ผู้นําหันเงินเดือนน้อยนะประเทศที่ประเทศที่รทท่อยพัฒนาแต่ว่าผู้นําหันมีเงินวิลาอยู่มีรถลูกคับกันเป็นวาเล่น,น่ะประเทศพวกอ่าคนพวกนี้จะบงหู้จากคําว่าอันอดมื้อกินมื้อนะเขาจะบงหู้จากนะเงินพวกนั้นเขามาแทศศ้ใส่ละ แห่งประเทศใดที่บ่มีการกวดสอบหรือว่ากวดสอบบ่ได้เนี่ประเทศมันจะหนักคนโกงกินลายนะตัวอย่างคือโซปปลาวนี่เห็นบ่นะคอยโกงเจ้าโกงสุดท้ายแล้วก็บ่มีผ่กล้าจับไผ่ล่อยให้เรื่องมันเลยเทิดมาจนทุกมือนี่เป็นจังไรนะแห่งทุกมือนี่การบริหารดีบ่นะแห้งมันล่มเร็วเห็ดว่าให้เงินเดือนเขาเพิ่มขึ้นมาสองล้านห้านะ สองล้านห้าขึ้นมามันกุ้มกับเขาบอลบนันนี่มันบร่ได้กุ้มดอกพระพวกเจ้าหู้อยู่ว่าหัวมันจะออกอในอนาคตนะเพราะว่าลาวนี่ติดลบออกมาี่หนักนะดุลบัญชีเดินสารพัดของประเทศลาวหันติดลบจังววาร้อยเจ็ดสิบสองล้านนะพวกเจ้าหู้อยู่ว่าผลมันจะออกมาในวันใดนั่นแหละพวกเจ้าจึงเฮตว่าประกาศออกมาว่าขึ้นค่าแหงให้เขาส่งล้านห้าแสนกีบซึ่ง ซึ่งมันพอกับค่าคองซีบที่เขาใส่อยู่ในประเทศมันก็ไม่ได้พออีกนะเพราะว่าทุกอย่างมันจะแพงขึ้นเท่าตัวทุกเจ้าอยากให้สงบอยากให้สงียบจะเงียบแบบใดล่ะพวกเขาต้องอดมือกินมือแล้วเบ้าบ่ได้ไอโบดังนะขวอจะบอกให้เดยอย่าให้ทุกคนมันเมิดความอดทนนะจะมีมือใดมือเนื่องล่ะมันก็ต้องตุ่มตามขึ้นนะเพราะว่าทุกมือเนี่ยนะถ้าเกิดประเทศใดมันเมด ความอดทนนะเบื้องบางประเทศเป็นตัวอย่างที่เขาลุกเฮือขึ้นน่ะเขาก็อดแหละทุกมือได้เขาก็อดทุกคนน่น่ท่องไว้ในใจนะบักอดเดอร์อดเดอร์นะ่ะฮอตมือนึงมันตุ่มตามขึ้นมาหรือบอ่กกับมีการเปี่ยนระบบระบบไหมขึ้นมานะถ้าเกิดว่ามีการเปี่ยนระบบระบบไหมขึ้นมาแตสิ่งที่พวกแก้วจะได้หนพวกแก้วกะสิได้ไปเป็นลูกน้องเขานะจะได้สัมผัสกับชีวิตประจุชนที่เขาอดมือกินมือนะ อยัางให้สงบสงเงยมแต่บเบื้องสภาพควเป็นจริงนะว่าประชาชนในประเทศตัวเองไลออกนะลูกหลานตัวเองไลออกไปตั้งประเทศเทดเวียกอยู่ในประเทศนอกมันสงบสงเงมมอนโม่งไห่มันจะเห็นให้เป็นเมืองล่างประเทศล่างนะไปเบื้องแถวบ้านนอกก็มีต่ผู้เท่ากับเด็กน้อยนะผ,ผู้เท่าเด็กน้อยก็นั่งเซเวยอยู่เบื้องนะสภาพเศรษฐกิจตัวหน้าไปนี่ แห้งนะักโก้เก้าตัอให้พวกแก้ายากสงบสงเงี่ยมปานใดก็เอาบอยู่หอกเด้อนะสิ่งเดียวที่พวกแก้าจสงบสงเงียมได้คือพุ่นนะกลับเข้าไปในถ้านะยูมองเก้าเดี๋ยวสูออกมานั่นแหละสงบดีเด้อแนะนำให้